กฏแห่งกรรมเรื่องที่179อกเขาอกเรา หลังจากข้าพเจ้าเขียนเรื่อง บนถนนยังมีคนดี หลังจากนั้นได้มีเหตุการณ์คล้ายๆกันเกิดขึ้นอีกหลายครั้ง ได้แสดงถึงความเมตตาปราณียังมีอยู่ในพวกเราชาวพุทธเมืองไทยอีกมากที่ยังเห็นอกเห็นใจเห็นทุกข์ของคนอื่น แม้จะเป็นเวลาที่มีมารศาสนาคอยปลุกปั่นให้สร้างกรรมชั่ว ก่อกวนความสงบทั่วไปในยุคนี้ คอยทำลายสิ่งที่ดีงามแต่คนส่วนมากก็รู้ว่าเป็นยาหอมที่เป็นพิษเคลือบน้ำตาล ผู้ที่จิตใจสูงมีความกรุณาปราณียังมีอีกมาก เห็นจะไม่จำเป็นจะต้องบรรยายกล่าวมากกว่านี้ เพราะทุกท่านส่วนมากก็ทราบกันดีอยู่แล้ว กฏแห่งกรรมยังอยู่คู่โลกต่อไป คนที่มีหัวคิดมีสติปัญญา ย่อมจะมองเห็นคนปลุกปั่นเป็นความชั่วร้ายที่สุด คนส่วนมากเวลานี้ก็มักจะรู้ว่าสิ่งใดชั่วหรือดีแล้ว การปลุกปั่นก็ไม่เกิดผล พวกพยามารกำลังหาทางเปลี่ยนเป็นแบบอื่นอีกต่อไป หลักธรรมของพระพุทธศาสนาเราปฏิบัติที่ใจ มีความเมตตากรุณาเป็นต้น แต่ ลัทธิวัตถุนิยมนั้น มีแต่ใช้กำลังรุนแรง การใช้กำลังบุกฆ่าฟัน ยุยงให้ฆ่ากันเองขาดความเมตตาปราณี มีจิตเหี้ยมโหดผิดธรรมชาติย่อมจะต้องสลายตัวไปเอง วันหนึ่งข้าพเจ้าได้โดยสารรถแท็กซี่ เมื่อไประหว่างทางเราได้สนทนากันถึงชีวิตในยุคปัจจุบัน มีปัญญายุ่งยากไม่มีที่สิ้นสุด คนขับแท็กซี่ได้เล่าให้ข้าพเจ้าฟังว่าเมื่อไม่นานมานี้แหละครับ ผมได้ไปชนเอารถบ้านคันหนึ่ง ผมใจหายไปหมดเพราะผมผิด เมื่อคืนก่อนกลับบ้านดึก นอนน้อยเผลอไปชนรถทางขวามือกันชนหน้ารถของผมไปชนบังโคลนท้ายแถบหลังยับครูดไปทั้งแถบ เจ้าของรถหยุดรถแล้วลงมายืนเท้าเอวมองดูบังโคลนที่ยับ แล้วมองดูหน้าผม ถามโดยท่าทางปกติ ทำให้ความหวาดกลัวของผมคลายลงไปบ้าง เราจะว่าอย่างไร ขับรถผิดทางและชนหลังทำให้ความเสียหายอย่างนี้ ผมรู้ตัวว่าผิดจึงเดินตรงเข้าไปก้มลงตรงหน้าและพูดเสียงสั่นๆเพราะรู้ว่าจะต้องชดใช้ค่าเสียหายไม่น้อย ว่าผมผิดครับผมยอมรับ แล้วผมก็หยิบใบขับขี่ให้ท่านทันที ท่านเจ้าของรถบ้านคันนั้นพยักหน้ารับใบขับขี่ผมไปถือไว้แล้วพูดว่า ตกลงคุณจะยอมซ่อมรถใช้ค่าเสียหายให้ผมใช่ไหม ผมตอบออกไปเหมือนเสียงจะร้องไห้ว่าครับ ชายผู้นั้นรู้สึกอารมณ์ดี มองดูหน้าผมอย่างเห็นใจแล้วบอกว่า อย่างนั้นเราไปอู่ซ่อมรถด้วยกัน ให้เขาตีราคาแล้วก็ซ่อมเลย คุณจ่ายเงินก็แล้วกัน เรื่องจะได้เสร็จเรียบร้อยง่ายๆอย่างนี้ ดีไม่ยุ่งยากไปโรงพักให้ลำบาก ผมไม่สบายใจเพราะค่าซ่อมไม่น้อยจึงถามว่าท่านจะนำรถไปซ่อมอู่ไหนครับผมอยากทราบก่อน เมื่อผมถามเช่นนั้นท่านผู้นั้นก็หันมาบอกผมว่า ท่านจะเอารถไปซ่อมที่อู่มีฝรั่งจัดการ ผมตกใจเพราะคิดว่าค่าซ่อมอู่นี้แพงผิดกว่าราคาอู่ธรรมดา ผมไม่มีเงินจ่ายแน่จึงพูดว่า ท่านครับ ผมอยากจะขอให้ท่านกรุณาผมเถอะครับ ขอให้ผมนำไปซ่อมที่อู่ซึ่งผมรู้จักเถอะครับ ท่านเจ้าของรถหันมามองดูผมและถามผมด้วยเสียงขุ่นๆว่า ทำไมเพราะเหตุใด ถ้าจะเอารถของฉันไปซ่อมที่อู่ถูกๆใช่ไหม ผมสะดุ้งรีบตอบว่า เปล่าครับ รถคันนี้เสียหายเป็นพันๆผมไม่มีเงินสด แล้วก็หาไม่ทันจ่ายครับ ฉะนั้นผมอยากจะไปซ่อมอู่ที่ผมรู้จักดีกว่า ผมเป็นคนไม่เหลวไหลถึงแม้ผมจะยากจน เมื่อซ่อมรถท่านเสร็จผมจะค่อยๆผ่อนส่งเป็นรายเดือนจนกว่าจะหมด ท่านผู้นั้นมองหน้าผมแล้วรู้สึกเกิดความสมเพชขึ้นทางดวงตา แล้วถามผมว่า นี่คุณมีลูกอยู่ในความเลี้ยงดูกี่คนแล้วบ้านอยู่ที่ไหน คุณจะพาผมไปรู้จักบ้านคุณก่อนจะไปอู่ซ่อมรถได้ไหม ผมได้ยินเช่นนั้นก็รีบบอกว่าได้ครับผมจะพาท่านไปเดี๋ยวนี้ล่ะครับ หลังจากนั้นผมก็ขับรถนำหน้าไปตามทางที่ตรงไปบ้านผม เวลานั้นผมบอกความรู้สึกอย่างจริงใจของผมให้ทราบว่า ผมหาความสุขสบายไม่ได้ มีแต่ความทุกข์ ผมยังไม่รู้ว่าผมจะต้องชดใช้ค่าเสียหายสักเท่าไหร่ ผมจะต้องหาเงินใช้หนี้เมื่อไหร่จะจบสิ้น ผมมีความทุกข์ใจอย่างหนัก สำหรับรถผมนั้นเสียหายไม่มาก แต่ผมต้องใช้หนี้ทำรถให้เขานั้นมันหนักใจผมมาก เมื่อผมไปถึงบ้านจอดรถ บ้านผมก็เหมือนอยู่ในหมู่บ้านสลัม และบังเอิญวันนั้นเป็นวันพระ พวกลูกๆวิ่งเล่นกันเกลียวกราวอยู่แถวข้างบน แม่บ้านผมกำลังหัดผักเพื่อทำกับข้าวให้ลูกกินกลางวัน เมื่อเห็นผมพาคนมาบ้านก็สงสัย พวกลูกๆวิ่งมาหาผมด้วยความดีใจที่เห็นผมกลับบ้าน ทั้งหญิงชายวิ่งมาร้องถามว่า พ่อซื้อขนมมาให้หนูหรือเปล่า ผมตอบพวกลูกๆไป เสียงมันเกือบจะร้องไห้น้ำตาตกในว่า วันนี้พ่อไม่ได้ซื้ออะไรเลยลูก ท่านเจ้าของรถเก๋งคันงามนั้นมองดูลูกๆของผมท่าทางใจดี หยิบเงินในกระเป๋าแจกให้ลูกผมคนละ10 บาทบอกเด็กๆลูกผมว่า พ่อหนูไม่มีเวลาว่างจะซื้อขนมหนูเอาเงินที่ฉันไปซื้อขนมกินก็แล้วกันนะ ผมแทบไม่เชื่อสายตาว่าเจ้าของรถที่ถูกผมชนเสียหายนั้นยังมีจิตใจให้เงินเด็กๆกินขนมอีก แม่บ้านผมลุกออกจากครัว ยกมือขึ้นไหว้ท่านเจ้าของรถผู้นั้นขอบใจแทนลูกๆและแกก็สงสัยเหมือนกันแต่ไม่ได้ถามอะไร ผมนึกในใจว่าหากผมจะต้องเสียค่าซ่อมรถเพียงครึ่งเดียวผมก็พอใจแล้ว ผมกำลังนึกอะไรเพลิน คิดว่าจะเชื้อเชิญให้ท่านผู้นั้นเข้าไปนั่งในบ้าน เมื่อมองดูหน้าท่านแล้วก็เห็นพยักหน้าให้ผมกลับออกจากบ้าน แล้วท่านก็ออกเดินนำหน้า ผมก็จำเป็นต้องเดินตามท่านมาถึงรถที่เราจอดอยู่ ผมบอกกับท่านว่า ท่านไปที่อู่ซ่อมรถกับผม ผมจะนำรถของท่านไปซ่อมอู่นี้มีช่างมือดีไม่แพ้อู่ที่มีชื่อ ผมเดินตามท่านเจ้าของรถไปด้วยใจคอไม่ดี เพราะไม่รู้ว่าอู่เขาจะคิดราคาเท่าไหร่ ก็คงบวกดอกเบี้ยเงินผ่อนเข้าไปด้วย แต่เมื่อเดินออกมาถึงที่จอดรถท่านเจ้าของรถหันมาตบบ่าผมอย่างเห็นใจแล้วพูดว่า ผมเห็นจะไม่สามารถทนเห็นความลำบากใจลำบากกายของคุณ ที่จะต้องหาเงินชดใช้ในการที่รถผมถูกชนครั้งนี้ได้ ตกลงผมจะไปที่อู่ที่จะนำรถไปซ่อมเพื่อคุณจะไม่ต้องผ่อนส่งเป็นภาระหนักต่อไป ผมได้ฟังแล้วยังงง เพราะไม่เคยคิดฝันจะได้ยินถ้อยคำอย่างนี้จากท่านเจ้าของรถ ผมจึงถามว่าที่ท่านพูดนั้นหมายความว่าอย่างไรครับ ผมยังไม่เข้าใจเลย เสียงท่านเจ้าของรถพูดขึ้นอย่างสบายใจว่า หมายความว่าผมไม่เอาค่าเสียหายจากคุณเพราะเมื่อผมไปเห็นบ้านเห็นลูกของคุณทั้ง5 คน แม้คุณจะไม่มีหนี้ภาระมันก็หนักอยู่แล้ว ผมจึงเรียกร้องค่าเสียหายคุณไม่ลงตกลงผมก็จะซ่อมเองแต่ขอเตือนว่าคุณอย่าหลับในอีกต่อไป ระวังตัวให้ดีนึกถึงเมียถึงลูกให้มาก พอผมได้ยินความประสงค์ของท่านเจ้าของรถแล้ว ผมเกิดรู้สึกตื้นตันใจ แม้จะกล่าวขอบคุณผมก็ไม่มีเสียงออกจากลำคอ ท่านผู้นั้น ได้หยิบยื่นใบขับขี่คืนให้ผมรับไว้ และท่านก็ขึ้นรถขับออกไป ผมงง อยากจะก้มลงกราบเท้าท่านไม่ทัน เพราะผมมัวงงจังงังในคำพูดของท่าน กว่าจะรู้สึกท่านก็ขับรถออกไปไกลแล้ว ผมพูดแล้วไม่อายหรอกครับ ผมขึ้นนั่งรถไปนั้นผมตื้นตันใจ ผมร้องไห้น้ำตาไหลสะอึกสะอื้นออกมา ผมเองก็ไม่รู้ว่าร้องไห้ออกมาทำไม ผมควรจะดีใจที่ท่านเจ้าของรถไม่เอาใช้ แต่ ผมกลับร้องไห้ หรือจะเป็นเพราะผมไม่เคยพบคนที่มีจิตใจสูง เห็นใจผู้ยากจนกว่าเกิดความเวทนาสงสารผมใช่ไหมครับ ข้าพเจ้าได้ยินได้ฟังก็บอกว่า คงจะใช่เพราะเหตุการณ์ได้เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน ความรู้สึกเรารับไม่ทัน เราดีใจจนร้องไห้ เพราะไม่ทันรู้ตัว แต่ข้าพเจ้าก็อดนึกไม่ได้ว่า คนดีมีศีลธรรมและมนุษยธรรมยังมีอีกมาก เหตุการณ์เกิดขึ้นหลายครั้งแล้วข้าพเจ้าจึงได้นำมาเขียน หากจะซ้ำๆกัน ข้าพเจ้าไม่รู้ไม่ได้ยินได้ฟังจากผู้ประสบเหตุการณ์เอง ข้าพเจ้าจึงไม่ได้เขียนขึ้น ก็ยังมีอีกมาก ข้าพเจ้าขอให้ท่านพิจารณาเรื่องที่เกิดขึ้น เราได้ยินแต่ข่าวเศร้าใจเป็นส่วนมาก จึงอยากให้ท่านได้ข่าวดีๆ เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วรู้สึกปีติชื่นชมในการปฏิบัติของท่านผู้นั้นอย่างไม่รู้ลืม